ตอนนี้เอ่อน้องนุกนิกครับมีแฟนคลับเขียนจดหมายส่งมาครับ ถามว่าคุณน้องนุกนิกมีความพร้อมขนาดไหนครับในการสู้ศึก วี เอ็น แอล ในครั้งนี้ครับ
ตอนนี้น้องนุกนิกมีความพร้อมประมาณร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อ
เพราะ ใจอ่ะร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ว่าดูค่ะสภาพร่างกาย
เนี่ยครับ นี่รองเท้ารุ่นใหม่นะครับ
ใส่ได้ข้างเดียว
รุ่น
ถือว่าเป็นการประหยัดนะคะประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายส่งซักข้างเดียว
ใช่ครับแล้วสังเกต
มันก็ลดได้ครึ่งนะคะ
เอ่อโอ๊ยโกนขนหน้าแข้งแล้วนะครับ
ต้องงอออกแล้วนะคะ
<laughs> เออคิดว่าหายทันไหมครับ
หายทันรายการอะไรคะ วี เอ็น แอล เหรอคะ
ใช่ครับ
เจอเลย
ครับหน้าจอ
หน้าจอเนี่ยเจอกันอยู่นั่งอยู่หน้าจอสองคน
เออ
เจอกันสนามกรุงเทพ
เออ
เจอ
ผู้ดู
ไปนั่งเชียร์
กันสนามกรุงเทพไม่อ๋อไปนั่ง
เอ่อคนดูแลครับมีความรู้สึกว่าน้องนุกนิกยังไงต่อครับ
ไปนั่งขายน้
ยังไงต่อ เอ่อ
หมดเวลาครับ
วี เอ็นแอลสนามไทยแน่นอนค่ะ
โอเค
ไปนั่งเชียร์นะคะ ไม่ได้ไปแข่ง
โอเคโอเคโอเค
ำไม่ไปนั่งขายน้ำกับยาย
เอ่อขายข้าวไข่เจียวกันเนาะเอ้ยพี่จองขายข้าวไข่เจียวโอเคเจอกันครับ
ได้ได้ โอเคค่ะเจอกัน
สู้ๆครับ